Transaction fee คืออะไรนะครับ คือค่าธรรมเนียมในการที่เราจะโอนตัวเหรียญนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเวลาทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่จริงๆมันมีต้นทุนนะ แต่เราใช้เหมือนพร้อมเพย์จนรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอนฟรีนี่นาแต่จริงๆแล้วมันมีต้นทุนนะครับ แล้วก็ทางธนาคารเนี่ยเขารับผิดชอบตรงส่วนนั้นไป คล้ายกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโอนตัว บิตคอยน์เนี่ยจาก address หนึ่งไปอีก address หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมครับ ค่าธรรมเนียมนี้เป็นค่าธรรมเนียมที่เราให้กับนักขุดหรือ miner นั่นเองนะครับหลังจากที่ miner ได้รับค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาก็จะให้เราให้ transaction เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในบล็อก แล้วก็เขาก็จะปิดบล็อกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันธุรกรรมนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายค่าธรรมเนียมน้อยเนี่ยมันจะอาจจะถูกคนอื่นแทรกได้ หรือเข้าไปอยู่ใน low fee line นะครับ ก็จะธุรกรรมอาจจะช้านะครับ เพราะนั้นสำคัญนะครับตัว transaction fee